เดี๋ยวจะมาลอก ลอก ลอกก้างปลาทูให้ดูนะครับ เกลือนิดนึงกันติดกระทะ มาเดี๋ยววันนี้ ทอดปลาทูเสร็จแล้วจะลอกก้างให้ดูนะครับ ทำแบบโบราณเลย เห็นไหมครับเวลาเราใส่เกลือแล้วมันจะไม่ติดกระทะ อันนี้เอียงนะเพื่อทอดหัวให้หัวกรอบ เอาหัวอย่างเดียว ตอนนี้เหลืองกำลังได้ที่แล้ว ได้สวยแล้ว ผมเป็นคนกินหัวปลาทูไง ผมก็เลยทอดให้หัวกรอบ เอาตัวมันขึ้นไปข้างบน แล้วก็เอาหัวแช่น้ำมันไว้นะครับ นะฮะ น้ำเข้าไป ทอดแต่หัวนะครับ กระทะใบนี้นะ จะโชว์สรรพคุณหน่อย ตั้งแต่สมัยประมาณปีสี่ สี่สาม สี่สี่อ่ะ ผมซื้อคอนโดนะครับ คอนโดหลังแรก ก็ซื้อกระทะใบนี้ สิบสี่นิ้วจาก จาก จากตลาดสะพานใหม่ ปีสี่สาม สี่สี่นะ ประมาณนั้นนะ เสร็จผมก็ย้ายไปอยู่บ้านพฤกษา จนย้ายมาเนี่ย ย้ายมาอยู่ชูตะวันคลองแปดเนี่ย ใบนี้ก็ตามมาด้วยกับถังแก๊สคู่เนี้ยมาด้วยกันเนี่ย ตั้งแต่ปีสี่สาม สี่สี่อ่ะ พี่คิดดูกี่ปีแล้วเนี่ย อันนี้ก็เหลืองได้ที่แล้วนะครับ ก็เสด็จน้ำมัน เนี่ยใช้อย่างทนมากเลยกระทะสิบสี่นิ้ว เป็นเนื้อเหมือนเหล็กหล่อไม่ใช่เหล็กไม่ใช่เหล็กแบบแม่ค้าเขาใช้อ่ะ โคตรทนอ่ะจะบอกให้ อ่าทีนี้เราก็เอามาพักไว้นะครับให้เย็นแป๊บนึง ลบไป ครัวผมทำเสร็จแล้วเก็บครับเก็บครัว นี่ นะ นะ ทีนี้วิธีการทำให้ วิธีการทำให้ ให้ปลาทูถอดก้าง นะ วิธีถอดก้างปลาทูนะครับ นี่ยังไม่เย็นมาก เอามีดนะครับมีดบางๆเนี่ยตบตบสันหลังมันตบสันหลังปลาทูนี่แนวแนวคีบนะครับ ตบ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 เงี้ย นี่ยังร้อนๆเนี่ยนะตบพุงซะหน่อยเนี่ย นี่ฮะ เสร็จปุ๊บทีนี้ ก้างบางตัวทอดแล้วมันก็อาจจะร่อนอย่างนี้นะครับ แซะเลยครับแซะแซะตรงก้างเนี่ย รอยต่อที่ก้างหลุดมานะฮะนี่นี่มันหลุดง่ายตัวนี้มันนั่นหน่อย ถอดถอดคีบออกนะครับถอดคีบออกอย่างนี้อย่างนี้เงี้ยเงี้ยเงี้ยดึงคีบออกนะครับ คีบที่เราทุบอ่ะมันจะหลุดง่ายนี่ตอนนี้มันร้อน คีบหลุดมาแล้วนะครับ นิดเดียวคีบนิดเดียวเนี่ยเนี่ยเนี่ยนะครับคีบคีบท้องกับคีบหลังนะครับ นี่ก้างมันหัก ดึงเลยดึงดึงดึง เขี่ย ร้อน ดึงออกมาทางทางสันหลัง ดึงดึงสันหลังดึงอย่างนี้นะครับดึง ดึงขึ้นอย่างนี้นะครับไม่ใช่ดึงฉีกข้างดึงอย่างนี้เนี่ยเนี่ยอย่างนี้นะฮะเห็นไหมก้างก็จะหลุดละ ก้างก้างหลุดออกมาหมดเลยนะครับเนี่ย นี่เราก็เสิร์ฟ คุณเมียได้แล้ว นี่นะครับตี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 หลังเนี่ยเงี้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 ย ตีนะครับ ตีพุงพุงพุง ถอดคีบนะครับนะฮะ คีบถอด ถอดคีบนะครับ นี่สูตรคุณแม่เลยนะเนี่ย สูตรโบราณ สูตร สูตรทำบุญน่ะ สูตรเวลาทำถวายพระอ่ะ เวลาทำบุญเลี้ยงพระอ่ะ ช่วยงานวัด เป็นเด็กวัดเนี่ย ได้มาจากแม่ครัวมั่งแม่มั่ง แซะเนื้อสักนิดนึงให้ก้างหลุดนะครับ เนี่ย อย่างนี้นะครับ เนี่ย นะฮะ นี่ ถ้าหางอยู่จะดึงง่าย หางอยู่จะดึงง่าย ดึงงี้เลยครับ เนี่ย อ่ะ หลุดซะแล้ว เนี่ย ดึงงี้เลยนะครับ ดึงขึ้นทางสันหลัง นี่ แล้วก็ไปตั้งเนี่ย เรียบร้อย ไม่มีก้างแล้วนะครับ พร้อมกิน ก้างออกมาอยู่นี่หมดแล้ว จบนะครับ เดี๋ยวไว้ทำใหม่